โรคหลอดเลือดสมอง หรือสโตรกคือภาวะที่สมองขาดเลือดไปหล่อเลี้ยงทำให้สมองหยุดการทำงานเฉียบพลัน เนื่องจากหลอดเลือดเกิดการอุดตัน ตีบ หรือเกิดการแตก ส่งผลให้การทำงานของสมองบางส่วน หรือทั้งหมดผิดปกติไป แล้วปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดสมองล่ะ มีอะไรบ้าง ส่วนใหญ่แล้วอาจเกิดจากโรคความดันสูง โรคไขมันในเลือดสูง โรคเบาหวาน หรือแม้กระทั่งโรคไต โดยโรคเหล่านี้ก็จะเป็นตัวเร่งสำคัญที่จะทำให้หลอดเลือดในสมอง เกิดอาการแตกตีบหรือตันได้ แต่ถ้าคนที่ไม่ได้เป็นโรคเหล่านี้ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจไป เพราะการดื่มสุรา สูบบุหรี่ หรือแม้กระทั่งบุคคลที่ได้รับควันบุหรี่ตลอดเวลา ก็เป็นปัจจัยเร่งสำคัญที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองได้เช่นกัน แล้วอาการของโรคหลอดเลือดสมองจะสังเกตยังไงได้บ้าง ง่ายๆ โดยใช้หลักการ B fast เอ๊ะ แล้ว B fast เนี่ยคืออะไรกันนะ B balance คือการที่เราเกิดการวิงเวียน เดินเซ หรือทรงตัวไม่อยู่ E eye คือการตาพร่ามัว อยู่ดีๆก็มองไม่เห็นข้างเดียว หรือทั้งหมด F fake หน้าเบี้ยว ปากเบี้ยว A arm แขนขาอ่อนแรง หรือเกิดอาการชาครึ่งซีก S speech พูดไม่ชัด สับสน ฟังไม่เข้าใจ T time คือเวลาที่เมื่อเกิดอาการเหล่านี้ เราต้องไปโรงพยาบาลภายในเวลา 4.5 ชั่วโมง เพราะยิ่งเร็ว ยิ่งรอด ยิ่งปลอดภัย